ก็ขออนุญาตอัปเดตกันนิดนึงนะฮะ วันนี้ยอดผู้ติดเชื้อนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด รายนะครับ เสียชีวิตเพิ่ม สองร้อยห้าสิบสาม รายนะครับ อย่างที่เห็นนะฮะว่ายังคงทรงๆอยู่นะครับ ซึ่งหนึ่งในฮีโร่คนไทยนะฮะที่คอยช่วยเหลือจนวินาทีสุดท้ายสำหรับฮีโร่ใจบุญคุณไทด์ เอกพันธ์นะครับ หลังจากทราบข่าวการเสียชีวิตของอดีตนักร้องชื่อดังคุณแสงสุรีรุ่งโรจน์นะครับ ด้วยโรคโควิด สิบเก้า ในวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมานี่เองนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ครับคุณไทด์ได้มีการช่วยเหลือมาโดยตลอดนะครับ ล่าสุดพาคุณอาแสงสุรีไปผ่าตัดรักษาดวงตา จนมาถึงวันที่คุณอาแสงสุรีครับติดโควิด สิบเก้า ก็ได้เข้าไปเยี่ยมด้วย ด้านคุณไทด์นะครับเผยว่ารู้สึกตกใจก่อนหน้านี้นะครับไม่มีอาการอะไรครับ พูดได้ทานได้ อาจจะเพราะว่าคุณอาเนี่ยมีโรคประจำตัว เชื้อโควิดก็ลงปอด
ยังยังคุยธรรมดาคุณหมอยังให้อาหารเหลวยังอะไรกินได้ตอบสนอง
ทำให้การรักษานะครับก็ค่อนข้างยากนะฮะ เบื้องต้นนะครับจะนำศพไปฌาปนกิจนะครับที่วัดบางพลีใหญ่กลาง
พูดได้บ้าง แต่ช้า
บางพลี
แต่เมื่อเช้าหนักตอนเช้า
จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
คุณหมอเขาก็เลยต้องช่วยกันมาดูคุณอาแสงสุรีก็ช่วยกันปั๊มช่วยกันอะไรที่นี่แต่ไม่เป็นผลก็คุณอาก็จากไป
ที่ไทยทราบนี่คือทางโรงพยาบาลโทรมาแจ้งหรือว่าอ่า
ภรรยาครับโทรมาแจ้งพี่ว่าคุณอาไปแล้วผมก็ตกใจคุณอาเขาก็มีโรคประจำตัวเยอะร่างกายก็อ่อนแอด้วยคุณบินมารีบอกว่าจริงๆแล้วจะให้ทำวันนี้เลยด้วยซ้ำแต่วันนี้มันไม่ทันมันฉุกละหุกมาก
ค่ะ
เดี๋ยวต้องไปขออนุญาตทางวัดต้องหาวัดนู่นนี่นั่นแล้วจะต้องไปเอาหลักฐาน สำเนาต่างๆของคุณอาที่ภรรยาก็ต้องไปกลับไปที่บ้านเข้านามาในกรุงเทพ
ค่ะ อืม
มันไม่ทันก็เลยเป็นต้องเป็นพรุ่งนี้เช้าทีมงานของมูลที่ร่วมกตัญญูเนี่ยจะไปรับศพคุณอาแสงสุรีเนี่ยที่โรงพยาบาลสมุทรสาครแล้วก็นำมาที่วัดบางพลีใหญ่กลางเพื่อทำ
ค่ะ
ทำการฌาปนกิจ เวลาประมาณเที่ยงนะครับเวลาประมาณเที่ยงภรรยาบอกว่าพี่แสงสุรีได้สั่งเอาไว้ว่ากระดูกเขาเนี่ยจะมาไว้วัดยาง วัดยางอยู่แถวพานนกพี่บินก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะสวดให้แกคืนหนึ่ง
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ไทย
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ